วันนี้นะครับไปคุยกับพี่สมเกียรติ อำนวยสุวรรณนะครับรองผู้จัดการสำนักงานพื้นที่พิเศษเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลานะครับพี่สมเกียรติครับสวัสดีครับพี่ครับ
ครับ สวัสดีครับ พี่วิชาญครับ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านด้วยนะครับ ผมสมเกียรติอำนวยสุวรรณครับ
ครับ
รองผู้จัดการสำนักงานพื้นที่พิเศษลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลาครับ
เสียงนี้เนี่ยเสียงนี้เนี่ยเป็นเสียงที่คุ้นมากแล้วก็เป็นเสียงที่หล่อมากนะถ้าออกรายการวิทยุหรือว่าออกโทรทัศน์เนี่ยเสียงพี่สมเกียรติเนี่ยจะเป็นเสียงมีเฮกโก้มีพลัง ออกวิทยุเนี่ยเสียงดีมากพี่พี่สมเกียรติเคยไปทัวร์ท่องเที่ยวชุมชนพี่สมเกียรติเคยไปทัวร์ท่องเที่ยวชุมชนกับคณะของพวกเราผู้ว่าพาเที่ยววันเดียวเที่ยวสงขลา
ขอบคุณครับพี่
พี่สมเกียรติติดตามทัวร์ผู้ว่าพาท่องเที่ยวชุมชนในลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลา ที่ผ่านมาจนถึงวันนี้เนี่ยเป็นอย่างไรบ้างครับพี่ครับ
ครับกิจกรรมทัวร์ที่ทางพี่วิชาญจัดเนี่ยนะครับผมก็มีโอกาสได้ไปร่วมด้วยเนี่ยอยู่สองสามครั้งนะครับก็ต้องถือว่าเป็นกิจกรรมที่ที่น่าสนใจนะครับแล้วก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับที่นำเสนอถึงแนวคิดนะครับแล้วก็แนวทางในการที่จะพัฒนาเรื่องการท่องเที่ยวโดยชุมชนเนี่ยนะครับได้ชัดเจนเป็นรูปธรรมครับแล้วก็สามารถที่จะสื่อสารให้กับผู้ที่สนใจการท่องเที่ยวในอีกรูปแบบหนึ่งนะครับซึ่งเป็นการท่องเที่ยวที่สนับสนุน คนเล็กคนน้อยนะครับผู้ประกอบการรายย่อยต่างๆนะครับและโดยเฉพาะพี่น้องในชุมชนที่เขาเป็น เจ้าของ องค์ความรู้เจ้าของวัฒนธรรมเจ้าของงานศิลปะงานฝีมือพื้นบ้านทั้งทั้งหลายเหล่านี้ครับก็เป็นรูปธรรมที่ชัดเจนและจับต้องได้ครับ ครับพี่วิจารณ์ครับ
ครับ ครับจากการทำงานของกลุ่มคนเล็กๆในท้องถิ่นนะครับที่รวมตัวกันขึ้นมาทำท่องเที่ยวชุมชน วันนี้เรามีองค์กร ขนาดใหญ่อย่างกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเรามีหน่วยงาน มืออาชีพอย่างสำนักงานพื้นที่พิเศษเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลาหรือว่าออปอท ทั้งในระดับลุ่มน้ำแล้วก็ในระดับประเทศลงมาทำเรื่องนี้ อย่างเอาจริงเอาจังนะครับอยู่ในพื้นที่แล้วด้วยเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็น โชคดีที่ลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลาได้รับการ คัดเลือกเป็นพื้นที่พิเศษนะครับแห่งหนึ่งในประเทศไทยเนี่ยพี่สมเกียรติครับหลังจากที่ออปอทเลือกพื้นที่ลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลา เป็นพื้นที่พิเศษแล้วก็มาตั้งสำนักงานที่นี่อปท.ลุ่มน้ำได้ขับเคลื่อนกิจกรรมอย่างไรบ้างแล้วเพื่อที่จะนำไปสู่การท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนนะครับตาม วัตถุประสงค์ตามเป้าหมายของอปท.ลองเล่าให้พี่น้องประชาชนฟังหน่อยครับพี่สมเกียรติครับ
ครับขอบคุณครับ เอ่อตั้งแต่ที่เรามาตั้งสำนักงานนะครับพื้นที่พิเศษในในเขตลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลาเนี่ยนะครับเมื่อปีหกหกนะครับ ก็กิจกรรมหลักๆที่ทางอปท.ลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลาเนี่ยนะครับเราขับเคลื่อนเนี่ยก็จะมีอยู่สองระดับนะครับที่ชัดเจนก็คือในเรื่องของหนึ่งในในในเชิงนโยบาย ในเชิงแผนต่างๆเนี่ยนะครับอันเนี้ยอปท.เราก็ ประสานความร่วมมือกับส่วนราชการต่างๆที่อยู่ในพื้นที่นะครับทั้งสามพื้นที่ทั้งสงขลาพัทลุงแล้วก็นครศรีธรรมราช ภารกิจส่วนนี้จะเป็นภารกิจที่ต่อเนื่องนะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของการกำหนดเป้าหมายในการพัฒนา โดยมีการใช้เรื่องของการท่องเที่ยวการพัฒนาการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนเนี่ยนะครับซึ่งก็จะมีหลายกิจกรรมย่อยๆในในใน ในแผนนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ แผนพัฒนาการท่องเที่ยวสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆแผนพัฒนาศักยภาพนะครับ ของผู้ประกอบการของบุคลากรทางด้านการท่องเที่ยวโดยเฉพาะชุมชน นะครับแล้วก็พื้นที่เป้าหมายต่างๆนะครับทั้งของสงขลาทั้งของพัทลุงแล้วก็ทั้งของนครศรีธรรมราชนะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของภาคนโยบายนะครับในส่วนของ ที่เป็นเรียกว่าลงมาเป็น ฐานล่างผู้ขับเคลื่อนเนี่ยนะครับอันนี้ทางอปท.ลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลาเนี่ยเราก็จะมีเครื่องมือหลักๆนะครับในการที่จะลงมาทำงานร่วมกับภาคพี่น้องประชาชนพี่น้องภาคประชาสังคมนะครับองค์กรชุมชนต่างๆโดยเฉพาะเรื่องการพัฒนาศักยภาพชุมชนตามมาตรฐาน ซี บี ที Thailand นะครับหรือว่า ซี บี ที ประเทศไทยนะครับซึ่งมาตรฐานเนี้ยอปท.เราเองก็ได้ร่วมกับภาคีเครือข่ายเนี่ยเราก็พัฒนา เกณฑ์มาตรฐานนี้นะครับจนปัจจุบันเนี่ยเราก็ส่งมอบให้กับทางกรมการท่องเที่ยวกระทรวงการท่องเที่ยวเนี่ยนะครับได้เป็นผู้ที่ไปขับเคลื่อนไปขยายผลต่อนะครับโดยโดยที่ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับในพื้นที่สงขลาเนี่ยเราก็มีพื้นที่เป้าหมายหลักๆเนี่ยนะครับมีอยู่สองจุดนะครับก็คือจุดที่หนึ่งก็คือในพื้นที่ของบริเวณเมืองเก่าสงขลานะครับซึ่งถ้าเกิดท่านที่เคยมาท่องเที่ยวในพื้นที่บริเวณเมืองเก่าสงขลาเนี่ยโดยเฉพาะถนน เส้นสายหลักเส้นท่องเที่ยวสาม สามเส้นทางนะครับถนนนครนอกถนนนครในถนนนางงามนะครับบริเวณนี้นะครับเราก็ทำงานร่วมกับพี่น้องที่ชุมชนที่ที่อยู่ในพื้นที่นะครับรวมถึงพื้นที่
อืม
โดยรอบอย่างเช่นพื้นที่ทางบริเวณ ชุมชนทางด้านมัสยิดชุมชนมัสยิดบ้านบนนะครับแล้วก็กลุ่มต่างๆเหล่านี้นะครับห้องสมุดยับเยี่ยนฉ่อยต่างๆนี่ก็จะเป็นพื้นที่ที่เรานำเสนอภารกิจต่างๆนะครับกิจกรรมในเรื่องของการท่องเที่ยว เชิงสร้างสรรค์นะครับอีกพื้นที่หนึ่งนะครับที่อยู่ฝั่งตรงข้ามกับทางเมืองเก่าสงขลาเนี่ยข้ามไปทางฝั่งหัวเขาแดงนะครับพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยนะครับอปทเราก็ลงไปทำงานร่วมกับชุมชนนะครับที่อยู่ทางด้านฝั่งหัวเขาแดงซึ่งก็มีกิจกรรมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมนะครับการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์นะครับผ่านเส้นทางนะครับเขาโหนดนาเลต่างๆนะครับก็จะอยู่เส้นนั้นนะครับอันนี้ก็จะเป็นสองจุดหลักๆในพื้นที่เมืองสงขลานะครับส่วนพัทลุงเนี่ยเราก็ไปขับเคลื่อนนะครับร่วมกับส่วนราชการต่างๆในพื้นที่นะครับไม่ว่าจะเป็นสำนักงานพัฒนาชุมชนนะครับสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดต่างๆนะครับรวมถึง กลุ่มของชุมชนต่างๆที่อยู่ในพื้นที่บริเวณทะเลน้อยนะครับซึ่งก็มีหลายชุมชนนะครับที่ทำเรื่องพัฒนาการท่องเที่ยวโดยชุมชนเนี่ยแล้วก็การท่องเที่ยวการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์ซึ่งมีกิจกรรมที่น่าสนใจมากมายเลยครับ พี่อาจารย์ครับ
ครับ ครับพี่สมเกียรติครับวันนี้เรื่องของการท่องเที่ยว ชุมชนเรื่องของการท่องเที่ยวในลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลาซึ่งอยู่ในพื้นที่พิเศษ ของอปทเนี่ยเราจะเห็นภาพหนึ่งว่ามีภาคประชาชนเนี่ยตื่นตัว ขึ้นมาท่องเที่ยวชุมชนเยอะเลยจังหวัดพัทลุงเนี่ยเครือข่ายภาคประชาชนเครือข่ายชุมชน ทำท่องเที่ยวชุมชนเติบโตขึ้นมาอย่างน่าสนใจ จังหวัดสงขลาเองเนี่ยนะครับก็ มีจุดต่างๆรอบลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลาที่การท่องเที่ยวชุมชนก็คึกคักเติบโตขึ้นมายังขาดแต่ฝั่งนครศรีธรรมราชนะครับฝั่งนครศรีธรรมราชถ้าดูทางชะอวด ซึ่งเป็นพื้นที่รับผิดชอบของอปทด้วยเนี่ยทางชะอวดทางรอยต่อสามจังหวัดเนี่ยนะครับก็คึกคักอยู่นะครับทางต้นน้ำทางวังหอนทางอำเภอชะอวดเนี่ยท่องเที่ยวชุมชนแถวนั้นก็คึกคักเนี่ย ความคึกคัก ของรอบลุ่มน้ำทะเลสาบโดยการขับเคลื่อนของภาคประชาชน แล้วก็เป็นที่รับรู้ของนักท่องเที่ยวในวันนี้เนี่ย จะมีผลดีในการที่จะก่อให้เกิดพลัง ในการสร้างสรรค์พื้นที่พิเศษเพื่อความยั่งยืนของอปท อย่างไรบ้างที่อปททำอยู่อย่างไรบ้างครับพี่สมเกียรติครับ
ครับอันนี้ถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญนะครับความตื่นตัวของพี่น้องชุมชนเนี่ยนะครับที่ ลุกขึ้นมาดำเนินการพัฒนาตนเองแล้วก็เตรียมความพร้อมต่างๆในการที่จะต่อยอดไป บริหารจัดการในเรื่องของการท่องเที่ยวเนี่ยนะครับอันนี้ถือว่าเป็นเป็นต้นทุนที่สำคัญครับแล้วก็เท่าที่อปทเราลงไป ร่วม ประสานความร่วมมือเนี่ยนะครับเราก็พบว่า ศักยภาพนะครับในพื้นที่เนี่ย มีเยอะเลยครับ นะครับในในในเชิงพื้นที่เนี่ยเพราะว่าอย่างบริเวณพื้นที่บริเวณต้นๆเนี่ยนะครับทางทาง พื้นที่ชะอวดพื้นที่หัวไทรต่างๆเนี่ยนะครับของจังหวัดนครศรีธรรมราชซึ่งเชื่อมต่อกับทางพัทลุงเนี่ยนะครับไล่ลงมาตั้งแต่ในพื้นที่ของทะเลน้อยนะครับตรงบริเวณอำเภอควนขนุนนะครับขึ้นมาถึงเขาชัยสนต่างๆเนี่ยนะครับ ล้วนแล้วแต่เป็นพื้นที่ที่ตอนนี้เนี่ยถือว่ามีกิจกรรมต่อเนื่อง นะครับและกิจกรรมน่าสนใจ นะครับทีนี้สิ่งในประเด็นต่างๆเนี่ยที่ที่ที่กำลังดำเนินการอยู่ขณะนี้ก็คือการที่เราอปทเนี่ยเรากำลังเข้าไป ส่งเสริมเรื่องในเรื่องของการพัฒนาศักยภาพของบุคลากรต่างๆซึ่งก็ต้องยอมรับว่า บุคลากรทางด้านการท่องเที่ยวโดยชุมชนเนี่ย ปัจจุบันเนี่ยมันยังมีอยู่ในจำจำนวนที่ไม่มากนัก นะครับอันนี้ก็เป็นโจทย์ที่ทางอปท
ครับ
ร่วมกับทางสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดทั้งพัทลุงแล้วก็ทั้งสงขลาเนี่ยนะครับเราก็เห็นประเด็นนี้ร่วมกันนะครับและในเรื่องของการ พัฒนา บุคลากรโดยเฉพาะพี่น้องในชุมชนเนี่ยนะครับศักยภาพของเขาในเรื่องการบริหารจัดการหลังบ้านนะครับในการเตรียมความพร้อมในการออกแบบตัวกิจกรรมต่างๆนะครับที่จะรองรับนะครับนักท่องเที่ยวที่อยากจะแสวงหาการท่องเที่ยวในรูปแบบที่ใหม่ๆในรูปแบบที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมในรูปแบบที่ เอ่อเป็นการทะนุบำรุงดูแลรักษามรดกทาง ภูมิปัญญามรดกทางวัฒนธรรมต่างๆซึ่งในชุมชนยังมีอยู่นะครับมีอยู่เยอะเลยนะครับ
ครับ
กิจกรรมตรงนี้ครับก็ก็เป็นเรื่องที่ทางอปทกำลังร่วมกับทางชุมชนเนี่ย พัฒนาต่อยอดนะครับไปทีละเรื่องทีละเรื่องนะครับเพราะว่า
ครับ
กิจกรรมการท่องเที่ยวโดยชุมชนเนี่ยมันจะเชื่อมโยงไปกับอีกหลายๆกิจกรรมเลยครับในพื้นที่ทั้งในเรื่องกิจกรรมทางด้านทางเศรษฐกิจกิจกรรมทางสังคมต่างๆนะครับซึ่งกิจกรรมเหล่านี้ครับจะนำมาซึ่งของการสร้างโอกาสในการ สร้างรายได้และในการกระจายรายได้นะครับให้กับพี่น้องในพื้นที่ครับอันนี้ก็กำลังกำลังพัฒนากันเข้มข้นครับ
ครับผม ครับผมนะครับวันที่ วันที่สามสิบเอ็ดถึงหนึ่งนี้นะครับ แล้วก็วันที่หนึ่งวันที่เจ็ด มิถุนาวันที่สิบห้ามิถุนาวันที่ยี่สิบเก้ามิถุนา มีการท่องเที่ยวชุมชนขึ้นในพื้นที่ลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลาในนามของทัวร์ผู้ว่าเสน่ห์สงขลาผู้ว่าพาเที่ยวครับพี่สมเกียรติครับถ้าอย่างไรก็ ฝากน้องๆฝากพี่ๆทางอปทสามารถเข้าร่วม เพื่อที่จะ
ครับ
ให้คำแนะนำกับการทำกิจกรรมทัวร์ผู้ว่าได้ด้วยครับวันที่สามสิบเอ็ดถึงหนึ่งเนี่ยมีหนึ่งคณะ วันที่หนึ่งหนึ่งคณะวันที่เจ็ดหนึ่งคณะวันที่สิบห้าหนึ่งคณะแล้วก็วันที่ยี่สิบเก้าอีกหนึ่งคณะนะครับสำหรับเดือนมิถุนายนที่จะถึงนี้วันนี้ขอบคุณพี่สมเกียรติมากๆนะครับขอบคุณมากๆที่เข้ามาช่วยประชาสัมพันธ์เรื่องของการท่องเที่ยวชุมชนในพื้นที่ลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลาขอบคุณพี่สมเกียรตินะครับสวัสดีครับ
ครับ ครับยินดีครับสวัสดีครับพี่วิธานครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านครับ
ครับ ครับ